พอมันเข้ามาปั้งปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเราอยู่ในการแข่งขันจริงๆมีเชฟรังสีของความโหดเนี่ยมันแผ่มาถึงเราเราเราสัมผัสได้
พอเข้ามาเห็นขนลุกอะเหมือนเวลาต้องขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งแรกอะ
เราได้เดินมาเหยียบในครัวที่เขาแข่งกันจริงๆแล้วความฝันเราไปครึ่งแล้วอ่ะอีกครึ่งหนึ่งคือเราต้องชนะให้ได้อ่ะ
แอร์อยากชนะแอร์อยากจะเอาเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยไปช่วยเหลือสังคม
ในเวที MasterChef Celebrity ครั้งนี้ไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่เราหวังมงเท่านั้น
ยินดีต้อนรับผู้เข้าแข่งขันสาย A นะคะคุณมอสคุณตองคุณแอร์คุณบุ๊กโกะและคุณพิชค่ะและอย่างที่ทราบกันดีนะคะในสาย A นี้เราต้องการเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่จะได้ไปแข่งขันกันต่อเพื่อชิงตำแหน่งสุดยอด Celebrity Chef แห่งเมืองไทยกับ MasterChef Celebrity Thailand ค่ะ
ผมดีใจมากเลยนะครับที่พวกคุณเนี่ยอยากจะมาทำบุญกัน แต่ถามว่าทำอาหารเป็นไหมครับ
คือคือคนทางบ้านเนี่ยเรียกว่าเชฟมอสครับ
เชฟมอสพี่มอสก็ถือว่าเป็นไอดอลชายในใจแต่ลงสนามปุ๊บเราก็ไม่ยอมนะเรื่องผู้ชายก็ต้องแยกกับงานนะจ๊ะ
เชฟมอสครับ
ครับผม
ถ้าได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทเนี่ยจะเอาไปบริจาคมูลนิธิอะไรครับ
มูลนิธิเด็กโสสะครับ เป็นมูลนิธิที่มีเด็กๆด้อยโอกาสมีปัญหาทางครอบครัวถูกพ่อแม่ทิ้งพ่อแม่ทำร้ายร่างกายครับหนึ่งล้านบาทก็จะไปช่วยทำให้อนาคตของชาติอนาคตของประเทศดีขึ้นครับ
แล้วคุณตองล่ะครับหนึ่งล้านบาทจะเอาไปมูลนิธิไหนครับ
มูลนิธิ The Voice ค่ะศาสตร์พูดไม่ได้บอกไม่ได้ว่าเขาเจ็บเขามีความลำบากมูลนิธิเนี่ยแบกรับภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะมากถ้าได้หนึ่งล้านตรงนี้ไปเนี่ยเพื่อนตองก็จะได้ไม่ต้องควักกระเป๋าเองค่ะ
แน่ครับ
แอร์มาสู้เพื่อมูลนิธิแพทย์ชนบทเราช่วยเหลือแพทย์เพื่อแพทย์จะได้ไปช่วยต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลตัวเมืองออกไปมูลนิธิแพทย์ชนบทค่ะ
ของผมก็สู้เพื่อมูลนิธิฟื้นฟูทรัพยากรทะเลสยามครับผมจะไปดำน้ำบ่อยข้างล่างเนี่ยปะการังโดนทำลายไปเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเห็นทะเลและธรรมชาติดีขึ้นกว่านี้ครับ
บุ๊กโกะครับ
บุ๊กโกะเลือกสถาบันมะเร็งแห่งชาติมูลนิธิมะเร็งแห่งชาติเป็นแหล่งรองรับคนที่เป็นมะเร็งจากทั่วประเทศไทยคุณพ่อบุ๊กโกะเคยป่วยเป็นโรคมะเร็งดังนั้นวันนี้บุ๊กโกะขอเป็นตัวแทนของลูกที่จะทำเพื่อพ่ออีกครั้งในการสู้หนึ่งล้านบาทนี้ให้กับสถาบันมูลนิธิมะเร็งแห่งชาติขอบคุณมากค่ะ
ถ้าคุณอยากชนะแล้วช่วยมูลนิธิเหล่านั้นอย่าลืมฝีมือการทำอาหารนะครับ ทำไมเงียบล่ะครับ
สู้ค่ะ
สู้ครับ
ครับ
ต้องทำให้ได้ค่ะ ปลุกใจตัวเองก่อน
พวกเราทราบดีนะคะว่าพวกคุณน่ะเป็นเซเลบริตี้ที่มีชื่อเสียงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามายืนอยู่ใน MasterChef Kitchen แห่งนี้ถ้าอาหารของพวกคุณไม่ได้มาตรฐาน คุณก็ไม่สมควรที่จะอยู่ใน MasterChef Kitchen ต่อไป
งั้นผมขออนุญาตลาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละ
เมื่อกี้ยังบอกตัวเองเป็นเชฟมอสอยู่เลย
โอเคพร้อมสู้ ถ้าเข้ามาแล้วก็ต้องถูกทารุณกรรมเนี่ยผมรู้สึกผมชอบครับ
Haley Konya, H group.